สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับผมนะครับ บี จี เอ็ม สี่สิบเจ็ด กับเกม Home Sweet Home Survive ครับผม เล่นเสียงทำไมนะ โอเคครับผม อี พี นี้ อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วครับผม โอ๊ะ เอ้า กดผิดนะ โอเคนะครับ อี พี ที่แล้วครับ ยังเมามันนะครับผม ตามเมื่อกี้เสียเวลาเพราะออฟเลย <laughs> เวรกรรมนะ มันจำเราได้นะครับ โอเค ไม่ต้องชุบ <laughs> มีประเด็นมาก่อนหน้านี้นะครับ หนึ่งเกมนะครับ ก่อนที่จะมาทำคลิปนะ คือว่า ไอออฟอ่ะ มันบอกไม่ต้องชุบมันนะ ให้รีบจุดไปเลย แล้วพอดีว่าเราอะทำเอาไว้ เก้าเก้า แล้วทั้งสามเครื่องนะ แต่มีคนฉลาดฉลาดมากด skill check พลาดนะครับ เลยทำให้แล้วมันก็ตายคาไอ้นี่เลยนะ กระถางธูปนะครับ ตายคากระถางธูปนะ เลยทำให้ทีมแพ้ไปนะครับ
ธนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเอทิสวาสพเพขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกัสจะ
โอเคเดี๋ยวดูเกมนี้กันต่อนะ เกมที่แล้วช่างมันนะครับอย่าไปสน โอ้แจ้งรายชื่อกันสักนิดครับ มี อ่าเจนนะครับมีติมนะครับม
เพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเอทิสวาสพเพขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวา
ียูริ แล้วก็มีปิงครับผม เครื่องที่สองขึ้นแล้วนะครับ
ยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเอทิสวาสพเพขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเอทิสวาสพเพขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเอทิสวาสพเพขาปลายันตินโมพุทธายะปภาธนาภกัสจะสพเพทวาปิศาจยวะอารวากาธาโยปิยะขัดขังทลปตังทิสวาสพเพขาปลายันติสักสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอรวกสาทุสา
ผีไม่มาหาเราเลยเว้ยดีจัง เราก็ยาวๆไปนะครับ เออ กด skill check ไม่ได้เรื่องได้ราวเลย ห้าสิบแล้วนะครับ บอกมันก่อนนะ โอเค โอเคนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบแล้วนะครับ มาแล้ว เอาใคร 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 เอากูเปล่า เอากูเปล่า อ๋อ อยาก อยากหนังแขกกับพี่อะน้อง ถ้าอยากหนังแขกกับพี่ก็ได้ทั้งวันนะครับ ตรงเนี้ย มันไม่เห็นเราเหรอ ไม่เป็นไร เราก็สวดต่อนะ
สพเพทวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคัคคังทรปัตตังทิสวาสัพเพยักขาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสกทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสนายานาวุธังอิเมทิสวาสัพเพยักขาปลายัน
โอเคนะครับ อ้าวเครื่องสามขึ้นแล้วนะครับ
มาภาธนะภาคาสัจจะสัพเพทวาปิศาจยวะอารวะ
แน่ แล้วใครเอาเสร็จเลย
ไอ้สัส
อะไรวะ เครื่องมึง มึงเพิ่งตั้งไม่ใช่เหรอ มึงเอาเสร็จเลยเหรอ มีพวกโง่มาอีกแล้วนะ
ไอ้สัส
ไม่สนอะไรเลยนะ
ทายะปะ
โอ้ เครื่องนี้เก้าเก้านะ เดี๋ยวไปสอยเครื่องบนต่อนะครับ โอเค ไปสวดเครื่องบนนะ เรานี่ไม่ค่อยได้แต้มเลยนะ หกสิบนะครับ สวดกันไป เอาให้เสร็จเลยนะ
ว้าว
แปดสิบนะครับ มีคนแจ้งอยู่ตลอดนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ครบแล้วนะครับ เวลาแห่งความบันเทิงได้เริ่มขึ้นแล้ว เฮ้ย
ไอ้สัส
อะไรวะ
นักเลงเหรอเฮีย
เฮ้ย ก็ครบแล้วไม่ใช่เหรอ เหลือ มันเหลือเครื่องไหนอีกอะ ไม่ได้กินกูหรอก เล่นอย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าช้าไปหน่อยคนสวย
อืม
งง งงไอ้สัตว์งง
มาดิ มาดิ ก็มาดิ
นักเลงเหรอเฮีย
ลงก่อน ก็มาดิครับ ตามด้วย โอ้โห มันมาทางนี้ โทษที
ช้าไปหน่อยคนสวย
ผิดทางจ้ะอีหนู อนุโมทนาหน้าไปก่อนไป อืม ยังไง ผียอม ผียอมหรือไง สงสัยผีจะยอมนะเกมนี้ โอเคครับ ไปหายาก่อนนะครับ เพิ่งจะห้านาทีเองนะ สมัครสามัคคีกันดีครับทีมนี้
ว้าว
โอ้โห อืม
งงงงไอ้สัตว์งง
อืม อืม สามทีสบายตัวไปนะครับ ขอยาพี่หน่อย พี่โดนตีมา ขอยาพี่หน่อย พิมพ์บอกก่อนนะครับ โอเคนะครับ อ้าว เรียบร้อย ผีตาย โธ่ เพิ่งจะหกนาทีเอง งั้นเดี๋ยวเราต่ออีกสักเกมนึงดีกว่าเนาะ คลิปมันสั้นไปนะครับ อยากได้สักประมาณสิบนาทีนะครับ ถูกกำจัดนะครับ
ว้าว
เดี๋ยวขอเอ็นอีกสักเกมนึงนะครับ คลิปมันสั้นไปนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันต่อเกมที่สองเลยครับผม โอเคครับผม มา เกมแถมนะ ในแมป อ่า หนองน้ำนะครับ แจ้งรายชื่อกันสักนิดนึงครับ มีเจนะครับ มีติม มีเป้ มีนิพานะครับผม โอเคนะ รู้จักว่าเกมที่แล้วมันจบไวนะครับ ห้านาทีเองนะ เดี๋ยวเลยขอแถมอีกสักเกมนึงครับ งั้นคลิปมันจะสั้นไปนะครับ
Perfect.
โอเคครับ ได้เป็นกระถางทูบนะ ตรงนี้มีหนึ่งกล่องนะ โอ้โห อะไรวะ โอ้โห ขอบคุณ เดินสวนกับกูเลย อีผีชั้นต่ำ เดินสวนกันเลยนะ โอ้โห อ่ะ ปักไว้ก่อน ผีเบลนะครับ คงไม่ต้องถามว่าผีอะไรนะ <laughs> ประจันหน้ากันขนาดนั้นนะครับ อ่ะ มาแล้วครับ หนึ่งเครื่องนะ โอ้ พังประตูเว้ย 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 ตรงกลางนี่เปิดยังอ่ะ เมื่อกี้เห็นมีคนนั่งยองๆ น่าจะเปิดแล้วแหละ จำยาไว้นะครับ ยาอยู่ตรงนี้นะ จำยาไว้ให้ดีนะ
ว้าว
อะไรวะ ย่อไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ต้องรีบ ย่อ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  อ้าว ลุงเป้ อะไร มานิพามาสู้กับกูนี่มา
มภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคันทรปัตตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธัง
มานี่มาสู้กันนิพา
ยานาวุธังอิเมทิสวาสัพพยคาปลา
ถึงจะจบไวๆนะ
นโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
มีนิพาอยู่หายห่วงนะครับ
ตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธัง
โอเคครับเครื่องที่สามขึ้นเลยนะครับเหลือตะปูนะ
กัสสะทุสาวุธังยามาทัสสะนยานาวุธังอิเมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะ
อ้าวลุงเป้ล่วงแล้วนะครับ
ตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสะนยานาวุ
อ้าว โอ้โหไอ้ควาย
เดี๋ยวค่อยไปช่วยนะลุงเป้อ่ะ
ธังอิเมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวา
อ่าได้เก้าเก้าก่อน
Wow.
ปิศาจยวะอารวะกาทายโยปิยะคันทรปัตตังทิสวาสัพพยคาปลายันติสัพพะวชราวุธังเวสวรรณสักขทาวุธังอารวะกัสสะทุสาวุธังยามาทัสสะนยานาวุธังอิเมทิสวาสัพพยคาปลายันตินโมพุทธยมภาธนาปกาสจะสเพตวาปิศาจยวะ
แปดสิบแล้วนะจ๊ะ เก้าสิบนะครับ โอ้โหผิวนี่ วิ่งมาสิอ้าว นิพาไปไปสวดอนุลูกนิพา แม่ไอ้หนู แม่ไอ้หนู <laughs> กูล็อกไว้แล้วมึงสักวิ่งมาทางนี้อือหือ
ไอ้สัส
กูช่วยไม่ได้นะแบบเนี้ย ไป เออ ให้กูเหนื่อยอีก อีเวน มาตอบอะไรแถวนั้นวะ อ้าวล่วง เยี่ยมเลย โอ้โหแคมป์ด้วย
ไอ้สัส
แคมป์ แคมป์นะครับ
Nope.
โอ้ยเจ็บครับ เอาเอายังไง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  ได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ย <laughs> ได้ทั้งวันนะอย่างเงี้ย อ้าว ไอ้เป้ฟื้นแล้ว <laughs> ไอ้เป้ฟื้นแล้ว <laughs> ไปละ
ฮ่าฮ่าฮ่าช้าไปหน่อยคนสวย
โอ้ยโดนสิครับแบบนี้
ไอ้สัส
ลุงเป้ฟื้นแล้ว ชุบเลยนะครับปิดประตูแล้วชุบเลยนะ เพราะเราชุบไวนะครับ
ว้าว
โอเค หวังว่า หวังว่าที่พาคงสวดไปเยอะแล้วนะ หวังว่าที่พาคงสวดไปเยอะแล้วนะ จุกให้ขนาดนี้นะครับ ชุบสองคนนะ นิพาคงสวดไปเยอะแล้วนะครับ อ๋อแต่นิพามันมันไปช่วยเพื่อนนี่หว่า
ทยะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเหติสวาสเพยขาปลายันตินมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสเพย
โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้สวด ขอบคุณ กูต้องมาสวดอีก อ้าว ไอ้ลุงเป้กดออกเลยนะครับ
ไอ้สัส
ขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเหติสวาสเพยขาปลายันตินมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเหติสวาสเพยขาปลายันตินมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเหติสวาสเพยขาปลายันตินมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะกาธาโยปิยะขัดขังตลปตังทิสวาสเพยขาปลายันติสกสะวชิราวุธังเวสวรรณสะคตาวุธังอารวะกสาตุสาวุธังยมนัสสะนยนาวุธังเหติสวาสเพยขาปลายันตินมพุทธายะปภาธนาภกาสจะสเพทวาปิศาจยวะอารวะ
อะไรวะ อะไรวะ หนีทัพนี่ว่ามึงอะ ทหารหนีทัพนะ สวยครับผม ผีวินวอล์กมาแน่ สวย เก้าสิบแล้วนะครับ หายาก่อน อันตราย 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 ไม่ได้ยาซะด้วย มันมาทางนี้ อืม เรื่องของมึงนะ มึงวิ่งไปหามันเองนะ มึงวิ่งไปหามันเองนะ แล้วก็ไม่ ไม่มีใครสวดด้วยนะ อ๋อ ครบแล้วนี่หว่า ครบแล้วก็จัดดิครับ รออะไรล่ะ อันนี้แหละปัญหา อัน อ้าว
ทายะปภาธนา
โอเค ว้าว จะออกดี จะ จะ จะสู้ดีวะเนี่ย สามคนแบบนี้นะครับ จะออกดีหรือจะสู้ดี มันไล่ มัน มันไล่ใครวะนะ ไล่เจน นิพาก็จะตายแล้วน่ะ โดนไปเต็มหน้าเลยนะครับผม
นักเลงเหรอเฮีย
นิพา อ่ะ พี่เปิดประตูไว้ก่อน อ่ะ ที่เหลือเองก็ดูแลตัวเองนะ พี่เปิดประตูให้ ให้หนูก่อน
งง งงไอ้สัตว์งง
ยัดหน้าไปดิ อ้าว นิพา เอ้ย แคมป์แน่ มีทางเดียวครับ คือต้องหยิบแล้วออกเลยนะ อืม ไปละ มันไล่ มันไล่เราแน่ ก็ไม่เห็นจะยากเลย พาที่พาออกเลยแล้วกัน นะ <laughs> ไม่เห็นจะยากเลย พาที่พาออกไปเลยนะครับ ปล่อยให้อีเจนมันเผชิญชะตากรรมอยู่คนเดียว นะครับ เรียบร้อย <laughs> โทษเจนพี่ขอโทษ พี่ขอโทษ พี่ไปกันนิพาแล้ว สามคนนะครับ ยังไงก็สู้ยากนะ แล้วนิพาก็หน้าแดงขนาดนั้นนะครับผม อ่า ได้หกร้อยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับ ใน อี พี ที่ ห้าสิบ นะครับผม ใครดูแล้วชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม สวัสดีครับ